อิมินา สักกาเรนะพุทธ มหานุภาโว อิมินา สักกาเรนะธัมมมหานุภาโว อิมินา สักกาเรนะสังฆมหานุภาโว อิเมยันตามหาเตชามหานุภาตชาติกา มหามังคลสัมพุทธาอันตรายเยวินาสกา สัพพทะสุขาสัมพุทธาอเนกาคุณันตานานัปปโก สัพพะทุขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วินาศสันติ สัพพะลาภัง สัพพะสุขัง ภวันตุเม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธวันที่ห้า เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ในห่วงช่วงเวลานี้ก็เรียกว่าเป็น ช่วง เล่าประสบการณ์อภินิหารพระเครื่อง สำหรับวันนี้เสนอตอน หลวงพ่อ เนื้อนิ่ม เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ได้ติดตามเหตุการณ์จริงเรื่องจริงประสบการณ์จริง ได้ ไปพร้อมๆกันนะครับผม ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็การเวลาก็ผ่านมาปีนี้ หกสี่ ก็สาม สามสิบกว่าปีแล้วนะครับผม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้น แอดมินหรือว่าผู้พูดนี้ ก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับพระ พระพุทธรูป พระพุทธรูปลอยน้ำมาถึงห้าพระองค์ ก็ เกิดอัศจรรย์ใจว่า เอ พระพุทธรูปคงจะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้แสดงอภินิหารลอยน้ำมาถึงห้าพระองค์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมาถึงห้าพระองค์ ในความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ได้อ่านหนังสือบางเล่มนั้น องค์ที่หนึ่งก็คือท่านหลวงพ่อ โสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธร เมืองแปดริ้วหรือฉะเชิงเทรา อีกองค์หนึ่ง องค์ที่สองก็คือหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน แห่งเมืองสมุทรปราการ องค์ที่สาม ก็คือพระ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม แห่งวัดเพชรสมุทร ทางแม่กลองนู่นแหละครับผม อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง แห่งเมืองนครปฐม องค์ที่ห้า ที่จำได้ก็คือ หลวงพ่อทองวัดเขา ตะเขา เมืองเพชรบุรีนั่นเอง นะครับผม แอดมินนี้ในช่วงปีสามหนึ่งก็เกิดศรัทธาภาษาทะ นะครับผม ถ้าภาษาบ้านๆก็ต้องเรียกว่านักล่าพระอาจารย์นั่นเอง แต่ว่า พระอาจารย์ในที่นี้ในปีสามหนึ่งนี้ก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมาถึงห้าพระองค์นั่นเองนะครับผม ในสมัยปีสามหนึ่งก็สามสิบกว่าปีผ่านมาแล้วนั้น พื้นที่ต่างๆทั้งห้าพื้นที่ห้าพระองค์ที่ประดิษฐานอยู่นั้นก็ยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นหลวงพ่อโสธรที่ ฉะเชิงเทรานี่ก็เจริญแล้วเพราะว่า ค่อนข้างเจริญแล้วเพราะว่าอยู่ในในเมืองนั่นเองนะครับผม ส่วน หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ต้องนั่งรถสองแถว เข้าไปสุดในวัดสองข้างทางก็เต็มไปด้วยสวนส้มโอ นะครับผมในสมัยนั้น ส่วน วัดเพชรสมุทรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนี้ก็เดินข้ามทางรถไฟต๊อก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 ก็เข้าไปในวัดแล้วนะครับผม ส่วน หลวงพ่อวัดเขาตะเขานั้นก็ต้องต่อสองแถว ที่เมืองเพชรบุรีแหละครับผมไปถึงที่วัดในสมัยนั้นนั่นแหละครับผม แต่ว่าในห่วงช่วงเวลานี้ก็จะขอนำพาทุกท่าน มา พบอภินิหาร หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน แห่งเมืองสมุทรปราการนั่นเองนะครับผม หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนี้ก็ได้เคยแสดงอภินิหารมาตั้งแต่เริ่มแรกก็คือลอยน้ำมา ที่คลองด้านหน้าวัด คงจะเป็นคลองสำโรงเนี่ยแหละครับผม ทางแอดมินนี้ก็เกิดศรัทธาว่าโอ้หลวงพ่อโตนี้ก็ คงจะไปได้ถูกทางก็ได้ทำการบ้านคือว่าศึกษาเส้นเส้นทางไปสมัยปีสามหนึ่งนั้น แอดมิน ก็พักเที่ยงรับประทานอาหารมื้อกลางวัน ก็ปรากฏว่าไม่ยอมพักเที่ยงแหละครับผม บิดมอเตอร์ไซค์แหละครับผม ในห่วงช่วงเวลานั้นก็ไปสมุทรปราการ ไปทางบางพลีนี่แหละครับผม สอบถามเส้นทางว่าทางเข้าวัดบางพลีใหญ่ใน อยู่ตรงไหนช่วงไหน พี่น้องชาวบ้านในจุดที่สอบถามนั้นเนี่ยก็ชี้บอกทางก็ถึงซอย ถนนเส้นนั้นถนนหลักก็คือถนนบางนาตราดในสมัยก่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะมีซอยเล็กๆแคบๆเป็น ลูกรัง สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วย ป่ากก นะครับผมก็บิดมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วงบ่ายโมงกว่าก็ต้องเข้าที่ทำงานแล้วเป็นวันทำงานปกตินั่นเอง แอดมินก็บิดมอเตอร์ไซค์แหละครับผม ผ่านป่าดงกกนี่แหละครับสองข้างทางเนี่ยและถนนก็ซอยนั้นเป็นลูกรังไม่ใช่เป็นถนนนะครับผมเป็นซอยแคบๆเรียกว่ารถต้องพอสวนกันได้ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับผมรถเก๋งอะไรประมาณนี้ ก็ต้องค่อยๆสวนทางกันเรียกว่าบิดมอเตอร์ไซค์ไกลนะครับผม สุดซอยเลยเพราะว่าที่ปากทางนั้นเขาก็บอกว่าไปถึงสุดคลองเลยเลย ก็ไปแล้วครับสุดคลองจริงๆก็ไกลพอสมควร เมื่อเข้าไปสุดคลองนั้นก็เข้าไปในวัดจอดรถมอเตอร์ไซค์ คู่ชีพหน้า หน้าโบสถ์ละครับผม เพราะเวลามีจำกัดนั่นเอง ก็ เข้าไปใน โบสถ์ ก็ทำบุญแหละครับผมซื้อดอกไม้ธูปเทียนนี่แหละเจ้าหน้าที่ที่ประจำ อยู่ในโบสถ์ในสมัยนั้นท่านก็อำนวยความสะดวกให้ นะครับผมก็ได้ ดอกไม้ธูปเทียนทองสักการะบูชาเสร็จก็เหลือแต่ทองคำเปลว สามแผ่นนี่แหละครับผม ทองคำเปลวสามแผ่น เราจะต้องขึ้นบันไดไม้เป็นบันไดเวียนนะครับผมบันไดไม้ขึ้นต๊อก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 ขึ้นมา เป็นบันไดไม้ทุกวันนี้บันไดไม้นี่ก็ยังอยู่ นะครับผม พอขึ้นบันไดไม้ทางแอดมินนี้ขึ้นมาทางด้านซ้ายมือหลวงพ่อเนี่ยแหละครับ แล้วช่วงนั้นมันเป็นเวลาเที่ยงวันเสร็จๆเป็นวันทำงานทำการ เงียบไม่มีใคร มีแอดมินคนเดียวเท่านั้นเอง ก็ได้ ขึ้นบันไดไม้ต๊อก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 แล้วก็มาที่ตรงด้านขาด้านซ้ายองค์หลวงพ่อเนี่ยแหละครับผม องค์หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ปางมารวิชัยนี่เอง ก็มาปิดทองเอาทองคำเปลวนั่นแหละครับผมรีดลงตรง ทางด้านขาทางด้านนี้แหละครับผม ด้านขาโต้นี่แหละครับของหลวงพ่อนี่แหละครับ รีดแผ่นที่หนึ่ง แทบจะไม่ติด เพราะว่าพอเรารีดแผ่นทองคำลงที่ผิวหลวงพ่อนั้นปกติแล้วเนื้อโลหะ พอเรารีดไปนี่มันก็จะแนบสนิท นะครับผมแต่อันนี้ ท่าน ผู้ฟังลองเอา มือซ้ายท่านไป กดลงตรง ขาด้านซ้ายสิครับ มันจะนิ่ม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 ทำให้เรา ปิดทองได้ไม่สนิทนั่นเองต้องใช้ความพยายามหลายรอบกว่าจะรีดทองแต่ละแผ่นลงได้เพราะว่านิ่มหมดนะครับผม แผ่นที่หนึ่งผ่านไปแผ่นที่สองก็ติดใกล้ๆกันก็อย่างนี้แหละครับติดยากอีก นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม จนกระทั่งฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แสดงว่ามี เอ่อ เขาปิดทองกันไว้หนาตึก ทางวัดคงยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะ ลอกทองออก ทำให้การปิดทองนี้หนา แล้วเรารีดแผ่นทองคำเปลวนี้ลงไปติดที่องค์หลวงพ่อนี้ ขาหลวงพ่อนี้ติดยากนั่นเอง แผ่นที่สามก็เช่นกัน ปิดทองใกล้ๆกันแล้วครับ ผมเรียงแผ่นเลย ก็กดลงไป เอาพอเรารีดแผ่นทองคำเปลวลงไปนี่ก็ นุ่มนิ่มยุบยับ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  เรารีดลงไปก็ไม่ค่อยสนิทแล้วครับผม เพราะว่า บุ๋มบุ๋มลงไปนั่นแหละครับ อ่า จนกระทั่งด้วยความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น ก็สำเร็จแล้วครับผม สามแผ่นติดเรียบร้อย ก็ใช้เวลาพอสมควร ก็คิดว่าสักวันเดี๋ยววันถึงงานประจำปีทางวัดก็คงจะลอกทองหลวงพ่อออก ก็จะติดกันสะดวกนั่นเอง ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เสร็จแล้วก็ทำบุญ กรรมการวัดก็เลยมอบหนังสือ เล่มหนึ่งก็ ขนาดสมุด ปกแข็งเราเนี่ยแหละครับ เป็นเล่มขาวๆเล่มใหญ่ๆ ก็เลยถือโอกาสพักผ่อนตรงหน้าหลวงพ่อตรงกลางโบสถ์นี่แหละครับผม ก็เปิดหนังสืออ่านไปด้วย ในช่วงต้นๆของหนังสือนั้น มีอยู่ข้อความหนึ่งได้กล่าวว่า หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในนั้น ท่านจะแสดงอภินิหาร ให้กับ ผู้คนศรัทธาญาติโยมได้เห็น คือองค์ท่านนี้จะ ผิวของท่านนั้นจะนิ่มเหมือนเนื้อคนจริงๆ เขาจึงได้ขนานนามหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในใหญ่ในนี้ว่า หลวงพ่อเนื้อนิ่มนั่นเอง อ้าว โอ้ my god เกิดอัศจรรอหันเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าเคยได้ยินนามนี้ว่าหลวงพ่อเนื้อนิ่ม แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนั่นเอง ก็เลยสะเดิดแล้วครับ ตื่นตาตื่นใจแล้วคราวนี้ วางหนังสือได้ก็กลับมาที่เดิมแล้วครับ ต้องขึ้นบันได ต๊อกต๊อกต๊อกบันไดไม้ กลับมาที่ เราได้ ปิดทองคำเปลวทั้งสามแผ่นตรงขาท่านนี่แหละครับผม เอามือ ปิดซ้ำลงไปอีก ซึ่งเราปิดไว้แล้วทั้งสามแผ่นนั่นเอง แต่รอบสองนี้มือเปล่าๆแล้วก็รีดทองลงไป เอาแล้วคราวนี้ อาจจรอหันกลันยอ เพราะว่า โลหะอย่างไหนก็อย่างนั้นแข็งโป๊กเลยครับ ไม่ได้มีความนุ่มนิ่มยุบยับยุบยับ บุ๋มลงไปไม่มี เป็นโลหะก็ยังไงก็อย่างนั้น ก็เลยพนมมือกราบบอกหลวงพ่อ ขออีกสักรอบหนึ่งเถอะ ปรากฏว่า เงียบแล้วครับผม ได้รอบเดียว ของดีมีครั้งเดียวคนนั้นเอง โอ้จออำจำ นะครับผมเขาเรียกว่า ไม่จำธรรมดาเขาเรียกว่าถึงใจนั่นเอง ลงถึงใจเราเท่าทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้น ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักท่านใดหากว่า ได้เคยไปแล้วก็ไม่เป็นปัญหา ท่านใดที่คิดว่าจะหาโอกาสไปกราบหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ไหนทุกวันนี้เจริญแล้วนะครับ สะพงสะพานข้ามฟากไปฝั่งนู้นได้ เจริญแล้ว แล้วก็ เวลาเราไปปิดทององค์หลวงพ่อนี่แหละครับผม ก็พยายามสังเกต ความรู้สึกแรกที่เราผนึกแผ่นทองลงไป ที่องค์หลวงพ่อนี่แหละครับผมแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวแล้วนี้ ก็ไม่แน่ว่าจะเกิดอภินิหารให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่า ถ้าไปกันหลายๆคนก็ กำชับ ญาติพี่น้องมิตรสหายที่ไปด้วยกันน่ะ อย่าไปบอกความจริง เพื่ออะไรนะครับเพื่อว่าเขาจะได้เป็นธรรมชาตินั่นเอง แต่ว่ากระซิบกระซิบว่า ถ้าปิดทองคำเปลวองค์ผิวหลวงพ่อ ให้จำความรู้สึกแรก ในขณะที่ เรารีดแผ่นทองลงไปที่ผิวหลวงพ่อนั่นนะครับผมให้จำความรู้สึกนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน นั่นแหละครับผม อันนี้แหละ เรียกว่าท่านผู้ที่ไปปิดทองหลวงพ่อก็ยังไม่รู้เหตุผลนั่นเองแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็ประสบความสำเร็จเพราะว่า ในโอกาสต่อมานั้นก็ได้พาญาติมิตรไปแล้วก็ได้กำชับเอาไว้ปรากฏมี ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสุภาพสตรีท่านนี้ท่านเป็นชาวแปดริ้วนะครับผมท่านก็ปิดทององค์หลวงพ่อ และให้จำความรู้สึกแรกนั้นไว้ เสร็จแล้วก็มาทานอาหารมีร้านอาหาร ของทางวัดอยู่หน้าวัดแล้วครับผม ก็เลยโสกันละครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ไปปิดทอง คนนั้นคนนี้ก็มี เจ๊ท่านนี้แหละท่านก็บอกเออฉันปิดทองลงไปแล้ว เป็นรู้สึกเป็นนิ่มๆเหมือนเนื้อโคนนั่นแหละครับผม สี่ห้าคนสี่ห้าท่านนั้นมีเพียงคนเดียวแหละครับผม ส่วนอีกสามท่านนั้นท่านยังไม่รู้เรื่องรู้ราวยกเว้นว่าสุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านทราบเรื่องแล้ว แต่ว่าเจ๊ ญาติผู้นี้ นะครับผมเป็นชาวแปดริ้ว ท่านก็เลยงึดขึ้นมาเหมือนกันงงขึ้นมาเหมือนกัน ก็เลย เอ่อเรียนท่านว่า ลองกลับไปกดดูไอ้แผ่นทองคำเปลวที่เราปิดตรงนั้นสิ ก็ปรากฏว่า ทานอาหารเสร็จแข็งเป๊กแล้วครับผมก็เหมือนเราปิดโลหะธรรมดาไม่ได้มีความนุ่มนิ่มนี่แหละครับผม อันนี้ เป็นเรื่องนอกเหตุเหนือผล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ท่านใดที่คิดว่ามันเป็นไปได้หรือก็ขอความกรุณาฟัง เป็นนิทานเป็นนิยายไปก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เรื่องอภินิหารก็ดี ความศักดิ์สิทธิ์ก็ดีเรื่องนอกเหตุเหนือผลเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้พบกับตนเองตัวเองแล้วก็ มันก็ไม่หายสงสัยนั่นเองนะครับผม สำหรับ ในช่วงเล่าประสบการณ์อภินิหารพระเครื่องตอน หลวงพ่อเนื้อนิ่ม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งท่านหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมีปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การค้าการขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จขายดีดุจเทน้ำเทท่ามีประชาชนจากทุกทั่วสารทิศ พากันหลั่งไหลกันเข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลเจือจุนอย่าได้ขาดสาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ขอได้เมตตาดลบันดาลให้ทุกท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวงโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลายขอจงมลายหายไปสิ้นอย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลโดยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งท่านหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในเมืองสมุทรปราการ ด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ